สวัสดียามเช้าครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหรือติดตามรายการ Living Life ของเรา วันนี้พบกับผมอาจารย์มาโนชแจ้งมุข ในพระธรรมโยชูวาบทที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ ครับ
โยชูวาบทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
เมื่อชนชาตินั้นได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนหมดแล้ว พระยาเวห์ตรัสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกคนสิบสองคนจากประชาชนเผ่าละคน และบัญชาเขาว่า จงเอาศิลาสิบสองก้อนจากที่นี่ที่กลางแม่น้ำจอร์แดน ตรงที่เท้าของปุโรหิตยืนมั่นอยู่นั้น ขนมาวางไว้ที่ซึ่งพวกท่านจะนอนในคืนวันนี้ แล้วโยชูวาจึงเรียกคนสิบสองคน ซึ่งท่านแต่งตั้งจากประชาชนอิสราเอลมาเผ่าละคน โยชูวาสั่งเขาว่า จงผ่านไปข้างหน้าหีบของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านลงไปกลางแม่น้ำจอร์แดน แล้วแบกศิลาใส่บ่ามาคนละก้อนตามจำนวนเผ่าคนอิสราเอล เพื่อสิ่งนี้จะเป็นหมายสำคัญท่ามกลางพวกท่าน เมื่อลูกหลานของท่านจะถามในเวลาต่อมาว่า ศิลาเหล่านี้มีความหมายอะไรสำหรับท่าน แล้วท่านจงตอบว่า น้ำที่จอร์แดนแยกจากกันต่อหน้าหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ เมื่อหีบนั้นข้ามจอร์แดน น้ำก็แยกจากกัน ศิลาเหล่านี้จะเป็นอนุสรณ์เป็นนิจแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล ประชาชนอิสราเอลก็ทำตามที่โยชูวาบัญชา และขนศิลาสิบสองก้อนมาจากกลางจอร์แดน ตามจำนวนเผ่าประชาชนอิสราเอล ดังที่พระยาเวห์ตรัสสั่งโยชูวา และเขาก็แบกมายังที่ซึ่งเขาพักอยู่ วางไว้ที่นั่น และโยชูวาได้ตั้งศิลาสิบสองก้อนไว้กลางแม่น้ำจอร์แดน ตรงที่เท้าของปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญายืนอยู่ และศิลาเหล่านั้นก็ยังอยู่จนทุกวันนี้ เพราะปุโรหิตผู้หามหีบนั้นได้ยืนอยู่ที่กลางจอร์แดน จนกว่าทุกสิ่งจะสำเร็จตามซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโยชูวาให้บอกประชาชน ตามที่โมเสสได้บัญชาโยชูวาไว้ทุกประการ แล้วประชาชนก็รีบข้ามไป เมื่อประชาชนข้ามไปหมดแล้ว หีบของพระยาเวห์และพวกปุโรหิตก็ข้ามไปต่อหน้าประชาชน คนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสครึ่งเผ่า ถืออาวุธข้ามไปต่อหน้าประชาชนอิสราเอล ตามที่โมเสสได้สั่งเขาไว้ มีคนถืออาวุธพร้อมที่จะเข้าสงครามประมาณ สี่หมื่น คน ได้ข้ามไปเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อไปทำศึกถึงที่ราบเมืองเยริโค ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงยกย่องโยชูวาต่อหน้าอิสราเอลทั้งหมด เขาทั้งหลายก็ยำเกรงท่าน ดังที่เขาเคยยำเกรงโมเสสตลอดชีวิตของท่าน
พระวจนะของพระเจ้า จากโยชูวาบทที่ สี่ ข้อ หนึ่งถึงสิบสี่ ในเช้าวันนี้อยากจะให้ชื่อตอนนี้ว่าอนุสรณ์เตือนใจ อนุสรณ์เตือนใจ บทเรียนที่เกี่ยวข้อง ก็ย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามหากเราได้เฝ้าเดี่ยวติดต่อกันมา ทุกๆวันเนี่ยเราจะพบว่าข้อความที่พระเจ้าหนุนใจอิสราเอลผ่านการหนุนใจโยชูวาจงเข้มแข็งและกล้าหาญในบทที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ในบทที่สองเป็นเรื่องราวนะครับของการสอดแนมแล้วก็สัญญาจะ ช่วยเหลือนางราหับแล้วก็บทที่สามพูดถึงเรื่องการข้ามแม่น้ำจอร์แดนแล้วก็บทที่สี่ที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันในเช้าวันนี้เนี่ยเป็นข้อความต่อเนื่องกันครับพูดถึงเมื่ออิสราเอลได้ข้ามฟากนะครับข้ามแม่น้ำจอร์แดนจากฝั่งตะวันออกมาถึงฝั่งตะวันตก เรียบร้อยแล้วเนี่ยโยชูวาได้กำชับ อิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ผู้แทนนะครับเผ่าละหนึ่งคนก็คือสิบสองเผ่าเนี่ยได้นำศิลาหรือก้อนหินนะครับจากแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ตั้งเป็นกอง เหมือนกับเป็นเหมือนกับภูเขาเล็กๆนะครับเป็นอนุสรณ์ อิสราเอลได้ถามว่า หินเหล่านี้หมายความว่าอะไร แต่พระคัมภีร์ในบทที่สี่ข้อที่เจ็ดก็เป็นคำตอบบอกว่าเพื่อจะเป็นอนุสรณ์เตือนใจแก่ท่านทั้งหลายเพื่อจะให้ลูกหลานของท่านทั้งหลายได้จดจำและระลึกถึง ครับท่านผู้อ่านท่านผู้ชมที่เราได้ศึกษาร่วมกันมาพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นเหมือนกับการย้ำเตือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเมื่อบรรพบุรุษของชนชาติอิสราเอลได้ออกจากอียิปต์และก็ได้ผ่านทะเลแดงแต่ว่าคนรุ่นหลังเนี่ยไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นไม่ได้เห็นเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าเนี่ยทรงฤทธิ์พระเจ้ายิ่งใหญ่สามารถนำพวกเขาเนี่ยให้ผ่านพ้น จากอียิปต์นะครับ เข้าสู่แผ่นดินคานาอันเนี่ยพวกเขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้หรือมีประสบการณ์ด้วยตัวเองมีแต่อาจจะคุณพ่อคุณแม่นะครับได้เล่าให้พวกเขาฟังแต่วันนี้พระเจ้าทรงสำแดงพิเศษแก่พวกเขาก็คือพระเจ้าได้เปิดแม่น้ำจอร์แดนและพวกเขาเนี่ยได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนั้นแล้วเมื่อเขาข้ามพ้นไปแล้วเนี่ย เป็นการเตือนใจทุกครั้งที่เห็นกองหินนี้ก็จะบอกว่านี่แหละคือพระอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านี่แหละการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ดังนั้น ท่านที่รักครับ เรามีบทเรียนด้วยกันจากพระวจนะของพระเจ้าในโยชูวาบทที่สี่ตอนนี้เนี่ยอนุสรณ์เตือนใจ กองหินที่ตั้งขึ้นมากองหินที่ตั้งรวมกันนะครับ สิบสองก้อนนะฮะเป็นศิลาที่มารวมกันเนี่ยอาจจะเน้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็ได้นะครับของชนชาติอิสราเอลสิบสองเผ่านะครับข้ามมาแล้วเห็นอัศจรรย์จากพระเจ้าแล้วการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่เขาได้พบ เป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วแต่ว่าพวกเขากองรวมกันเนี่ยเพื่อ รัก ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยกันสร้างชาติสร้างบ้านแปลงเมืองต่อจากนี้ไปอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับของการรวมกันแต่ว่าอนุสรณ์เตือนใจตรงนี้เตือนถึง ระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าการช่วยกู้ของพระเจ้าการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ครอบครัวเราละครับ เราทุกวันนี้เรามีอนุสรณ์เตือนใจชีวิตไหมครับทุกครั้งพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมักจะอดไม่ได้ที่จะเล่าให้คนในครอบครัวฟังคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ลูกหลานฟังว่านี่นะพ่อแม่เนี่ยก่อนที่จะเชื่อพระเยซูนะพ่อแม่ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะฮะอาจจะมีเหตุการณ์มี ภัยมีปัญหาเข้ามาในชีวิตแต่ว่า พ <clears throat> ระเจ้าช่วยกู้นะครับครอบครัวของเราได้ดังนั้นก็ขอให้เราได้ระลึกถึงเรื่องนี้นะครับหรือบางท่านก็อาจจะเป็นประสบการณ์คนเดียวที่เชื่อพระเยซูทุกครั้งคิดถึงเรื่องนี้ครั้งใดก็คิดถึงพระคุณพระเจ้าคิดถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าในชีวิตนะครับนักธุรกิจเหมือนกันนะครับทุกครั้งที่ระลึกถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยกู้ธุรกิจของเรานะให้ผ่านพ้นจากวิกฤตมาได้วันนี้ เรารุ่งเรืองขึ้นเรามีกินมีอยู่มีใช้ก็เพราะพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเรามีกองหินอะไรไหมครับที่จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจพวกเราในชีวิตของพวกเราชีวิตทุกๆวันเมื่อเราได้คิดถึงเรื่องนี้ครั้งใดนี่แหละครับพระคุณพระเจ้านี่แหละครับการช่วยเหลือของพระเจ้าที่มาถึงในชีวิตของเราดังนั้น ท่านผู้อ่านครับและพี่น้องที่เฝ้าเดี่ยววันนี้บทเรียนสอนใจเรา อนุสรณ์เตือนใจ เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับขอให้คำอธิษฐานนี้จะเป็นพร ด้วยกันตลอดวันนี้ สาธุการแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระวจนะ มีถ้อยคำเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลที่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน ในเช้าวันนี้เป็นบทเรียนสอนใจเราเมื่อโยชูวาได้ให้อิสราเอลได้นำหินมากองรวมกันสิบสองก้อนเหมือนกับสิบสองเผ่าที่รวมกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะเตือนใจพวกเขาถึงการอัศจรรย์ถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าที่มาถึงพวกเขาขอให้เรามีอนุสรณ์เตือนใจเช่นเดียวกันในทุกๆวันว่าพระเจ้าช่วยกู้เราอย่างไรพระทรงฤทธิ์ของพระเจ้านำครอบครัวเรามาอย่างไรธุรกิจของเราอย่างไรสุขภาพของเราอย่างไรขอพระเจ้าให้เราระลึกถึงพระองค์เสมอ กราบทูลอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน